สวัสดีครับนักเรียนครับนะครับ ต่อไปจะเป็นแบบฝึกที่2นะครับเรายังอยู่ในแบบฝึกที่2อยู่นะครับ การม้วนทุ่มแขนเดี่ยวนะครับ จะเป็นแบบฝึกที่ 2.3 นะครับ จะเป็นการพาคู่ต่อสู้เคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ม้วน ทุ่มคู่ต่อสู้นั่งลงนะครับนะม้วนนั่งลงนะครับ ยังไม่ปิดตัวอยู่ในท่าอันตรายนะครับ เรามาดูนะครับ วิธีการสาธิตนะครับ เหมือนเดิมนะครับ จับควบคุมคู่ต่อสู้นะครับ เดินมานะครับ1 2 3จังหวะที่3นะครับม้วนขาเข้าไป นะครับนะแล้วก็ดึง นะครับแล้วก็นั่ง นะครับนะเอาใหม่นะครับดูใหม่นะครับพาคู่ต่อสู้เดิน1 2 3ก้าวขาไปเลยครับ เมื่อถึงจังหวะ3นะครับก้าวขาไปเลยขาขวานะครับก้าวไปอยู่ตรงขาขวาคู่ต่อสู้นะครับเสร็จแล้วม้วน นะครับม้วนเข้าไปนะครับ แล้วก็คุกเข่านะครับ ให้คู่ต่อสู้นะครับ อยู่บนหลังเรานะครับนะถ้าคู่ต่อสู้ไม่อยู่บนหลังนะครับขึ้นไม่ได้นะครับแบบนี้นะครับต้องให้คู่ต่อสู้อยู่บนหลังเราแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกที่ 2.3 นะครับ เกี่ยวกับการ ม้วนทุ่มแขนเดี่ยว